สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาย่างปลา ตอนนี้เปิดออกให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ปกติแล้วเราก็จะใช้เป็นใบตองปิดไว้นะคะ ใบตองปิดไว้นี่เขากำลังเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วปลาย่างของเรานะคะ ปลาย่างหอมๆนะคะ ปลาช่อนนานะคะ เป็นปลาช่อนนา ย่างหอมๆเลย แล้วเราก็จะเอาไปตากแดดนะคะ อีก 3-4 แดดนะ ตากให้กรอบนะคะ แล้วเราก็จะเก็บไว้ทำอาหารได้นานนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ปลาช่อนนานะคะ เราจะทำได้หลายรูปแบบนะคะ ทำเป็นปลาแดดเดียวก็ได้นะคะ แล้วถ้าเราจะเก็บไว้ได้นานอีกก็เป็นปลาย่างนี่แหละค่ะ ที่จะเก็บไว้ได้นานนะคะ หลายๆท่านก็ชอบทานต้มโค้งปลาย่างไปสั่งทีนึงก็ถุงนึงก็50-60นะคะ แต่ถ้าเรามีปลาย่างของเราอยู่อย่างนี้เราต้มเองเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วยนะคะ เราก็รู้ว่าเราจะทำแบบไหนให้สะอาดนะคะ แล้วก็เป็นปลาช่อนนะคะ แต่ส่วนว่าที่เขาต้มโค้งขายก็จะเป็นปลากดแม่น้ำนะคะ ปลากดแม่น้ำก็คือปลาสวายนะคะ ปลาสวาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้และก็รับชมนะคะ เราก็จะย่างแบบช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูหาปลาง่ายเนาะ ก็จะย่างแต่ปลา ย่างปลา ปลาช่อนนะคะ ถ้าเราทำปลาย่างอย่างเงี้ย เราจะไม่เอาก้างตรงกลางของเขาออกนะคะ ไม่ได้เอาก้างตรงกลางออก เพราะว่าเขาก็จะคงรูปทรงที่สวยงามนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอาตรงก้างตรงกลางออกอ่ะ เขาก็จะแบะออกเป็นไม่สวยนะคะ เนื้อเขาก็จะแตกหมดนะคะ แล้วก็จะเอาก้างเก็บไว้นะ ส่วนบางฝั่งที่เป็นไม่มีก้างเนื้อเขาก็จะแตกเห็นไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ปลาย่างหอมๆนะคะ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้สาวเมืองสิงห์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ปลาย่าง ปลาย่างนะคะ เราก็ย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็กลับอีกด้านหนึ่งขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ด้านนี้ก็จะเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ด้านนี้ก็เหลืองได้ที่แล้ว แล้วก็จะย่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะใช้ใบตองปิดนะคะ ใบตองหรือว่าบางบ้านเขาก็ใช้สังกะสีปิดนะคะ แต่ถ้าใช้ใบตองหรือใช้ใบขี้เหล็กเนี่ย จะหอมเหลืองอร่อยด้วยนะคะ ย่างแบบนี้เราก็จะเก็บไว้กินได้นานเลยนะคะ ใครมีปลาเยอะก็ลองย่างไว้ได้นะคะ ถนอมอาหารนะคะ ย่างเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดกันตากจนกว่า ปลาจะกรอบนะคะ ตากจนกว่าปลาจะกรอบ ต้องใช้ควันอ่อนๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นไฟก็ไม่ได้นะคะ เป็นถ่านก็ไม่ได้ ต้องใช้เป็นควันลมไปแบบนี้เรื่อยๆ ใช้เวลานานมากเลยนะคะ การย่างปลาไม่ได้ว่าย่างเสร็จง่ายๆนะคะ ใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ นี่เราก็จะมองออกว่าเป็นปลาช่อนนะคะ เป็นปลาช่อน ถ้าเป็นปลาสวายก็เป็นอีกแบบนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครชอบทานแบบไหนก็ จัดได้เลยนะคะ ไหนเหลืองได้ที่เขาจะ เป็นเงานะคะ เป็นเงาเหลืองสวยมากเลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ค่อย ถ้าใช้ถ่าน เขาจะกระด้างนะคะ จะกระด้าง รอบนี้ก็ย่างได้10ตัวนะคะ10ตัว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะ ย่างปลาแต่ละเตานี่ใช้เวลานานมากเลยนะคะ ไม่ได้เสร็จง่ายๆนะคะ แต่ละเตา ใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่เหลืองได้ที่ไม่สวยจริงๆ เราก็ไปตากแล้วออกมาก็ไม่สวยนะคะ ถ้าคนที่เขาทำขายนะเขาจะเน้นต้องสวยนะคะ แต่ถ้าเราทำกินเองอย่างไรก็ได้เนาะ ขอให้สุกแล้วก็สะอาดแล้วก็ เก็บไว้กินได้นานๆนะคะ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกของเรานะคะ ย่างปลาไปด้วย ฟังเสียงจักจั่นเสียงนกร้องไปด้วยนะคะ ก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ถึงจะเสร็จชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าอีกด้านหนึ่งเหลืองไหมนะคะ ด้านหนึ่งเหลืองไหม ถ้าเราไม่อบเนี่ยควันเขาก็จะอยู่ที่เดียวนะคะ เราต้องใช้ใบตองปิดอบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์สาวเมืองสิงห์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ